กินอาหารจาก เดลิเวอรี่ อย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เริ่มตั้งแต่บริษัทผู้ให้บริการจัดส่งอาหาร เดลิเวอรี่ ต้องให้ความรู้แก่พนักงานเรื่องการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะวิธีส่งอาหารแบบ Personal Distancing ยืนห่างจากลูกค้าอย่างน้อย หนึ่ง เมตร และห้ามวางอาหารบนพื้น สอง ร้านอาหารแบบ เดลิเวอรี่ ต้องสะอาด ถูกสุขลักษณะ พนักงานในร้านผ่านการคัดกรองทุกวัน สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่จะเตรียมอาหาร สำหรับอาหารประเภทเนื้อสัตว์ ควรปรุงให้สุกด้วยความร้อนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส นานกว่า ห้า นาที และบรรจุในภาชนะปิดสนิทก่อนนำส่งลูกค้า สาม พนักงานส่งอาหาร เดลิเวอรี่ ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยระหว่างปฏิบัติงาน ล้างมือบ่อยๆ ทั้งก่อนเข้าร้านอาหาร หลังการส่งอาหาร และหลังจับเงิน หมั่นสังเกตอาการของตนเองหากมีอาการไข้ ไอ จาม จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส ให้หยุดปฏิบัติงาน และไปพบแพทย์ทันที สี่ ผู้สั่งซื้ออาหาร ให้จัดเตรียมภาชนะรองรับอาหาร เช่น กล่องหรือโต๊ะตั้งรอหน้าบ้าน เพื่อลดการสัมผัส ยืนห่างจากพนักงานส่งอาหารอย่างน้อย หนึ่ง เมตร แนะนำให้จ่ายค่าบริการโดยวิธี e-payment หรือเตรียมเงินให้พอดี เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสเงินทอน และต้องล้างมือทุกครั้งหลังจากรับของแล้ว กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี